ฟูจิชะเก็บสิ่งดีๆ จากชาเขียวแท้ กิฟฟารีน Face Contour Applicator ยูรา Beauty Sunscreen ยูราความลับของความสวย คืนนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราทุกคนจะได้เห็นภาพภายในของพระตำหนักภูพานราชนิเวศ จังหวัดสกลนคร และพิเศษยิ่งกว่า เพราะนี่คือครั้งแรกที่ทูลกระหม่อมประทานวโรกาส ให้WOODDYได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด ในพระตำหนักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขออนุญาตถามเรื่องของอาคารหลังนี้ พระตำหนักหลังนี้
ค่ะ
พระองค์ใดเสด็จประทับที่นี่บ่อยที่สุดพระเจ้าค่ะหลังนี้นะ
หลังนี้มีแต่พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จเท่านั้นค่ะท่านจะประทับชั้นบนส่วนจะเห็นว่ามีทางเชื่อมไปทางนู้นอีกทางนึง
พระพุทธเจ้าค่ะ
ซึ่งเป็นห้องชั้นกับสมเด็จพระเทพอยู่ทางนู้น
ทุกครั้งที่พระองค์เสด็จมาจะประทับที่ไหนพระพุทธเจ้าค่ะ
เรือนหลังแรกนี่คือเรือนปีกไม้เมื่อเช้านี้
แต่ได้ข่าวว่าหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านหลังแรกของทูลกระหม่อมด้วยเหรอพระเจ้า
อ๋อ พอมีครอบครัวแล้วก็ เวลาเอาลูกมาก็อยู่ที่นั่นนะคะตอนนั้นลูกเขายังเล็กๆอยู่นะเดี๋ยวนี้โตหมดแล้ว
แต่ตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมอบให้กับทูลกระหม่อมด้วยใช่ไหมเป็นบ้านของเรา
ค่ะ ค่ะ
งั้นก็ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของเราจริงๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันก็ถือว่าเป็นหลังแรกที่พระองค์ได้สร้างไว้ที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
มูที่ไม่เคยไปตำหนักไหนเลยในประเทศไทยไม่เคยได้มีโอกาสและเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยก็คง คือแค่ขับผ่านไม่ว่าจะเป็นหัวหินหรือภาคใต้หรือแม้กระทั่งที่นี่เองก็ตามเราจินตนาการว่ามันจะต้องใหญ่เหมือนในดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมฮะคือโอ้โหไม่ต้องใหญ่มากปรากฏว่าคือเป็นบ้านหลังเล็กๆเล็กกว่าบ้านของหลายคน ทรงอยู่ได้ง่ายๆ
อยู่ได้ค่ะได้อยู่แล้ว เคยอยู่ลำบากกว่านี้
หลังจากที่ชมด้านในของพระตำหนักที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปแล้ว ตอนนี้ครับWOODDYขอประทานอนุญาตพระองค์ท่าน พาไปสูดอากาศด้านนอกกันบ้าง
ครั้งสุดท้ายที่พระองค์ทรงเสด็จมาที่พระตำหนักแห่งนี้นี่นานหรือยังพระพุทธเจ้าค่ะ
ปีเดียวค่ะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเพราะว่ามาพอสวเหมือนกัน
คือคงไม่บ่อยครั้งนักใช่ไหมที่ได้มีโอกาสเสด็จมาพร้อมๆกันในพักหลังทุกพระองค์
หลังๆไม่ค่อยได้บ่อยนะคะ
เพราะแต่ละองค์ก็มีภารกิจ
ค่ะ
ไม่เคยคิดจะจัดโปรแกรมว่าเราได้เจอกันบ้างที่ต่างจังหวัดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะเหมือนหลายๆครอบครัว
ไม่ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเพราะว่าตอนนี้ กลายเป็นว่าเราเจอกันบ้างที่ศิริราชอะไรอย่างนี้ เพราะว่ายังทรง รักษาพระองค์อยู่ก็อยู่กันก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมคือพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จ พระเทพแล้วก็ฉันก็อยู่ที่ศิริราชหมด
ครับก็ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่ศิริราชตอนนี้
พร้อมหน้าพร้อมตา
และในพระตำหนักแห่งนี้เนี่ยมี WOODDY ได้มีโอกาสแวะไปทัวร์นะฮะและปรากฏว่าตอนเดินเข้าไปในป่าเนี่ยเห็นช้างอยู่ 3-4 เชือกด้วยกันช้างนี่มาจากไหนเหรอพระพุทธเจ้า
ช้างพวกนี้เป็นที่เรียกกันว่าช้างเผือกอะค่ะเป็นช้างลักษณะดีที่แต่ละจังหวัดถวายมาแต่ ท่านทรงรู้สึกสมเด็จท่านทรงรู้สึกว่าถ้าเอาช้างไปไว้ในวังเนี่ยที่จำกัดเหลือเกินช้างเขาไม่ได้ออกเอ็กซ์ไซส์แล้วก็อาจจะสุขภาพไม่ดี จึงโปรดให้เอาช้างเผือกหรือช้างลักษณะสำคัญนี้มาไว้ที่นี่แล้วสอนให้เขารู้จัก survive ในป่าเอง
ช้างเผือกทุกคนเข้าใจว่าอยู่ในวังจิตรลดา
ไม่ได้อยู่ค่ะ
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
แล้วเราปล่อยออกมานานหรือยังพระเจ้าค่ะ
นานนะคะหลายปี
ขอบอกว่าวินาทีนี้ ใจผมเต้นเร็วมากครับ เพราะนี่จะเป็นครั้งแรกที่WOODDYจะได้มีโอกาสสัมผัสกับช้างเผือกคู่พระบารมีตัวเป็นๆผมเคยเห็นแต่ในภาพเป็นช้างที่มีความงดงามมากครับ ไม่นึกเลยแหละครับว่าวันนี้ จะได้มาสัมผัสของจริงด้วย ตอนแรกผมคิดว่าช้างเผือก หรือช้างสำคัญคู่พระบารมีจะเป็นช้างที่มีสีขาวเผือกทั้งตัวแหละครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะ เป็นช้างที่ต้องมีลักษณะ7ประการของช้างมงคลตามหลักพระคชศาสตร์ นั่นก็คือตาขาว เพดานปากขาวเล็บขาวขนขาว พื้นหนังขาวขนหางขาว และอัณฑโกฏสีขาว ต้องบอกนะครับว่าเวลาผมเดินเข้าไปหาท่าน ท่านจะแตะWOODDYแบบเบาๆครับ เหมือนผมเป็นลูกเป็นหลานเลย อีกสิ่งหนึ่งครับที่WOODDYได้เรียนรู้ก็คือการเป็นเจ้าไม่ได้เพียงแค่สอบถามความเป็นอยู่ของประชาชนและพระราชทานของเท่านั้นนะครับ แต่พระองค์ท่านทรงสนพระทัยและศึกษาความหมายของภาษาท้องถิ่น เพื่อที่จะทรงสื่อสารกับพี่น้องประชาชนได้โดยไม่ถือพระองค์เองครับ
ทูลกระหม่อมทรงสามารถพูด สำเนียงอีสานหรือใต้ได้นิดหน่อยหรือเปล่าครับ
อีสานได้ค่ะแล้วภาษายาวีของภาคใต้พูดได้ค่ะแล้วก็เป็นล่ามถวาย สมเด็จพระนางเจ้าสำหรับเวลาไปภาคใต้เป็นล่ามถวายท่าน
ทูลกระหม่อมทรงร่ำถวาย
ใช่
สมมติว่าเราจะพูดว่ากินข้าวหรือยังเราจะพูดยังไงพระเจ้า
มาแกนาซิคอดอ
แกนซี่หอดอกอันนี้คือภาค
ใต้ค่ะ
ใต้
ใต้สุดค่ะนราธิวาสปัตตานียะลาฉันอยู่หน่วยแพทย์หน่วยแพทย์ก็จะถามว่า
ใต้สุด
ป่วยอะไรป่วยที่ไหนสเกะสเกะอาปอ ป่วยอะไรหรือใช้คำว่าสเกะดีมานอป่วยที่ไหน เจ็บตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พระพุทธเจ้าค่ะ ศึกษานานไหมพระเจ้าค่ะกว่าจะชินหรือว่าทำจนชิน
ไม่นานนะคะเพราะว่ามัน เรียนไป practice ไปมันได้พูดทุกวัน ก็เลยพูดได้เร็ว
ทวนอีสานแล้วพระพุทธเจ้าค่ะยากไหมฮะ
อีสานนี่ เป็นเพียงสำเนียงเท่านั้นค่ะแล้วก็มีคำบางคำที่เขาพูดกันอย่าง คำว่ามื้อเนี่ย ของเขาเนี่ยเขาหมายถึงวันนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าถ้าไม่ใช่เหมือนเรากินอาหารมากี่มื้อไม่ใช่มื้อแบบเรามื้อของเขาคือวันเขาใช้คำบางคำที่ไม่เหมือนกันอย่างถ้าทอเนี่ยจะถามว่าทอเองไหมก็ต้อง
พูดว่า
บอกว่าเฮ็ดเองบอ
เฮ็ดเองบอ
ค่ะถ้าจะถามว่าอร่อยไหมก็ แซ่บบออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาพูดว่าแซ่บด้วยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แซ่บนี่เพราะว่าอร่อยค่ะที่นี่
แซ่บไหมแซ่บบอ เฮ็ดอีหยังแปลว่าอะไรนะพระเจ้าค่ะ
เพราะว่าถ้าทำอะไร
ทำอะไร
และเช้านี้WOODDYขอประทานพระวโรกาสตามเสด็จพระองค์ท่านมาที่หน้าพระตำหนักที่ประทับครับ เพื่อถวายงานในขณะทรงบาตร WOODDYก็เลยต้องซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมก่อนเลยครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาด ขอบอกเลยครับว่าผมตั้งใจมากๆครับ พระองค์จะทรงบาตรทุกครั้งที่เสด็จมาพักที่พระตำหนักแห่งนี้ หลังจากทรงบาตรเสร็จ พระองค์ท่านจะทรงหลั่งทักษิโณทกและอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ให้กับ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยเฉพาะ สมเด็จย่า และสมเด็จพระพี่นาง ทุกครั้ง และผมก็ได้มีโอกาสนำน้ำไปรดที่ต้นไม้ใหญ่ด้วยตัวเองเลยละครับ ระหว่างที่รดน้ำอยู่นั้น ผมก็ได้ระลึกถึง ทั้งสมเด็จย่าและสมเด็จพระพี่นางครับ ที่อุทิศทั้งชีวิตให้กับพอสว.
ทรงบาตรแบบนี้เป็นประจำไหมพระพุทธเจ้าครับ
ประจำค่ะ เพราะว่าสมเด็จท่านสอนไว้ว่าการใส่บาตรนี่เป็นการทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ได้ เพราะว่าคนยังใจบุญยังให้ ถวายอาหารกับพระ คือถ้าเป็นบางแห่งเนี่ยคนไม่ใส่บาตรเลยนี่พระท่านก็ลำบากเหมือนกัน
ครับเมื่อสักครู่นี้พระทรงน้ำหรือว่ากรวดน้ำเนี่ย ทูลกระหม่อมนึกถึงอะไรพระพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อกรวดน้ำนี่จริงๆแล้ว ถวาย เป็น เรียกว่าบูชา หลวงตามหาบัวค่ะ แล้วก็ให้ เหล่าเทพยดาอารักษ์ที่อยู่ในเขตพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
สังเกตว่า ท่านทรงเสด็จงานพสวหลายวันด้วยกันทำไมถึงเลือกใส่บาตรในวันสุดท้ายพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่วันสุดท้ายเสมอไปค่ะ แล้วแต่สะดวก
แต่ได้ข่าวมาว่าเวลาใส่บาตรเนี่ยจะทรงนึกถึง พระพี่นางเองแล้วก็สมเด็จย่าด้วยใช่ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
นึกถึงด้วยค่ะนึกถึงทุกพระองค์ค่ะ ก็ถวายพระราชกุศล
ช่วงหน้าครับ เราจะกลับมาพร้อมเปิดทุกซอกทุกมุมของพระตำหนักที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบนเทือกเขาภูพาน และทูลกระหม่อมจะทรงเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ประเทศอิสราเอล
เขาเข้ามาชนไม่เฉียวชนแรงทีเดียว
ชนเลย
ชนแรงทีเดียว
ปั้งเลยแบบ
ปั้งเลย